สวัสดีครับ เรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมันก็อาทิตย์นี้มาเจอกันอีก episode ที่ สิบสาม แล้วนะครับ อาทิตย์นี้เราจะมาดูกันว่า ทองจะไปต่อไหม น้ำมันจะไปถึงไหน เราเรื่องดอลลาร์ล่ะมันจะ มันจะขึ้นหรือมันจะลง วันนี้อาทิตย์นี้แล้วโคโรนาไวรัสมันไปถึงไหนแล้ว มันจะหายไปจากโลกนี้นี้ไหม เรามาดูกันนะครับโดยปกติเราก็มาดูเหมือนเดิมทุกๆอาทิตย์ เราจะมาดู Economic Calendar กันว่าอาทิตย์นี้เรามีเทรดอะไรมั่งอาทิตย์นี้วันจันทร์เรามี หกโมงเช้าหกโมงห้าสิบ จี ดี พี ของญี่ปุ่น แล้วก็วันอังคาร ยู เอส Building Permits วันพุธก็มี Stock Oil Stock Inventory นะครับ วันพฤหัสไม่มีอะไร important วันพฤหัสน่าจะมี medium medium คืออะไรวันพฤหัสก็คือ initial jobless ก็คือ การ ตกงานครั้งแรกนะครับ jobless claim ก็คือ คนคนอเมริกันที่เขาตกงานเนี่ยเขาจะไปไฟล์เขาจะไป ที่สำนักงานแล้วก็เนี่ยฉันตกงานนะขอฉันขอเขาเรียก unemployment check ก็คือ เงินค่าเลี้ยงดูขณะตกงานนะครับ ทุกๆวันพฤหัสประมาณทุ่มครึ่งเนาะ แล้ววันศุกร์ important important ไม่มีอะไรมาก British resale sale Aussie retail sale U Canadian retail sale แล้วก็ ยู เอส existing existing home sale นะครับก็คือบ้านที่เขามีอยู่แล้วแล้วเขามา หาว่า บ้านที่เขามีอยู่แล้วแล้วเขาก็มาดูว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เนาะโอเค มาถึง headline วันนี้เลย headline วันนี้ ก็คือ The death toll would be enormous uh, Fauci say the herd immunity to coronavirus in ยู เอส uh, ด็อกเตอร์ Fauci ก็คือ Fauci ก็คือเป็นคล้ายๆกับเป็น เป็นหมอที่ชื่อถือในอเมริกา ในระหว่างเรื่องเรื่องโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนเนี้ยเขาบอกว่า ขนาด infection แค่ สองเปอร์เซ็นต์ คนตาย ประมาณแสนกว่าเกือบแสนเกือบสองแสนอ่ะแสนครึ่ง แต่ในถ้าเผื่อถ้าเผื่อเราต้อง control coronavirus เนี่ย โดยเขาเรียก herd immunity ก็คือคนหลายๆคนที่มีภูมิต้านทาน ขึ้นมาแล้วมันต้องมันต้องใช้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ population ของก็คือพลเมืองทั้งหมด หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดมาที่เขาจะสร้างมันต้องติดประมาณ หก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองทั้งหมด ถึงจะสร้างภูมิภูมิคุ้มกันส่วนรวมได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ตายก็แสนหกไปแล้ว แล้วเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเป็นล้านละหลายล้านเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้สำคัญมาก เอ่อแต่ก็อย่างที่บอกว่า วัคซีนออกมาเมื่อไหร่สำคัญก็จะได้ก็จะได้ มี ภูมิคุ้มกัน ส่วนรวมของทุกคนทั้งหมด คนจะได้เสียชีวิตน้อยลงนะครับ แต่ว่าอันนี้สำคัญสำคัญยังไงก็คือ มันกระทบ เศรษฐกิจของอเมริกากระทบกระทบหุ้นกระทบกระทบ ราคาน้ำมันกระทบดอลลาร์กระทบทองนะครับ เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยเขาเริ่มรู้แล้วว่า ไอ้โคโรนาไอ้ Covid สิบเก้า เนี่ยมันจะไม่ไปไหนแล้ว แต่เขายังไม่รู้ว่ามันจะหมดไปเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันจะ stable เมื่อไหร่ นี่ก็คือสำคัญ นี่ก็คือสิ่งที่เขา unknown นะครับ อันนี้มันจะกระทบกระทบ ดอลลาร์ยังไง กระทบก็คือว่าถ้าเผื่อ มันคล้ายๆกับ drag on ก็คือคล้ายๆกับว่าถ้าเผื่อมัน ถ้าเผื่อมันมันไม่หายไป อเมริกาก็ต้องเตรียม เตรียมดอลลาร์เข้าไปอีกเพื่อจะเพื่อจะ เพื่อจะอุ้ม เศรษฐกิจของเขานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อยิ่งยิ่งนานดอลลาร์ยิ่งตกนะครับ ส่วนเรื่องน้ำมันก็เหมือนกันยิ่งนานก็ยิ่งไม่มีdemand ยิ่งไม่มีไม่มีคนขับรถไม่มี ไม่มีเครื่องบิน ไม่มีเรือ ไม่มีdemand ซื้อของอะไรทำนองนี้ งานก็ไม่ต้องทำกัน เงินก็ไม่มีกันนะครับ อันนี้ก็ต้องสำคัญ ส่วนเรื่องทองอันนี้ก็หายตกใจละเพียงแต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าทำไม อันนี้เขาหายตกใจละ แต่ตอนเนี้ยเขาอยากรู้ว่า ไอ้ big money ก็คือ smart money นี่เขาเอาเงินเข้าไปในทอง เพราะเขาคิดว่ามันจะไปต่อ นะครับ โอเคอ่า อันนี้อันนี้ก็คือปัจจัยปัจจัยสำคัญของดอลลาร์ก็คือ President Trump เนี่ยเขาก็อยาก ทรัมป์เขาอยากจะ ให้ second stimulus ผ่าน เพื่อจะได้ช่วยเหลือคนอเมริกา เราจะได้ตอนนี้เป็น ระหว่างการเลือกตั้งของอเมริกา ถ้าเผื่อเขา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 ถ้าเผื่อเขาทรัมป์คิดว่าถ้าเผื่อเขาช่วยอันนี้ให้มันผ่านไป เขาจะได้เสียงโหวตมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ล้าหลังไปประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง แล้วมันกระทบของดอลลาร์ยังไง อย่าลืมนะครับ ยิ่งเงินยิ่งอยู่ใน system เยอะมากเท่าไหร่ มันก็ oversupply มากเท่านั้น ดอลลาร์มันก็จะตกลง ทองก็จะขึ้นนะครับ โอเค ส่วนเรื่องน้ำมันเนี่ยไอ้นี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องน้ำมัน U S losses Iran arm embargo bid ก็คือว่าเขา embargo ก็คือ ห้าม ห้ามซื้อขายน้ำมันของ ห้ามซื้อขายไม่ใช่น้ำมันสิห้ามซื้อขายอาวุธของกับอิหร่านก็คือถ้าเผื่ออันนี้มันจบลงก็คืออิหร่านอาจจะซื้ออาวุธจากจีนจากรัสเซียจากที่อื่นได้ เพราะฉะนั้นตะวันออกกลางหรือ Middle East เนี่ยอาจจะเป็นเดือดขึ้นมาอีก แล้วส่งผลทำให้น้ำมันพุ่งขึ้น อันนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับ โอเค เรื่องดอลลาร์จบไปแล้วเนาะ ต่อมาเรามาดูเรื่องทองทองกันดีกว่า ทำไมคนนี้เขาบอกว่าทำไมทองกับราคาทองกับราคาเงิน จะตกลงเร็ว เขาบอกว่าที่ตกลงเร็วนี่ก็เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ taking profit กัน แล้วก็ cover long cover cover long นะครับ เขาบอกว่าขึ้น สูงเกินไปเร็วเกินไป มันก็เลยตกลงมา ตอนนี้มันเขาเรียกว่า consolidation consolidate ก็คือมันปรับอะไรกับปรับตัวลงมันมัน contract นะครับ แล้วก็ uh, right now there's a there's no fear present ก็คือการตกใจอ่ะการกลัวมันมันมันไม่มีละ uh, big money ก็คือ smart money big money ก็คือพวก hedge fund พวกกองทุนต่างๆ เขาบอกว่า ทองเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปอีก เพราะว่า ก็อย่างว่าถ้าเกิด U S government ก็เกิดอเมริกาเขาผ่าน stimulus package เอาดอลลาร์เข้าไปอีก ทองก็ยิ่งจะขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าดอลลาร์ตกทองขึ้น โอเคเนาะ โอเค อันนี้ กลับมา ต่อมาเรื่องน้ำมัน เรื่องน้ำมันทำไมน้ำราคาน้ำมันมันถึงจะขึ้นไปอีก ราคาน้ำมันจะขึ้นไปอีกก็เพราะว่า fundamental มันมันก็ยังยาก มันก็ยังประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบ สามสิบห้า แล้วประมาณนี้นะครับ แต่ว่าราคาน้ำมัน basic fundamental เนี่ยเขาก็ยังยังไม่มี demand เข้ามา ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่า China ก็คือ ประเทศจีน ผลผลิตเขามีผลิตเพิ่มขึ้น ดีเซลก็ต้องการมากขึ้น นะครับ ของปีนี้ก็คือเขากลับไปหา normal แล้ว new normal ของจีนแล้วการผลิตการอุตสาหกรรมเขาเริ่มกลับมาแล้ว แล้วตอนนี้ demand ของน้ำมันก็เพิ่มขึ้น แต่ยังไงก็ตาม หลาย ๆ ประเทศซาอุเวเนซุเอลาหลาย ๆ คน เขาก็ผลิตน้ำมันเพิ่ม เพราะฉะนั้นราคามันยัง คงอยู่กับที่อยู่ เพราะว่า ถึงแม้ว่า demand เพิ่มขึ้น แต่ supply ก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น ราคามันคงไม่ไปไหน ก็ประมาณ fundamental นะ ประมาณ สี่สิบ กว่า สี่สิบ แถวๆ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ประมาณแถวๆ สี่สิบ นี่แหละ โอเค หลังอ่า fundamental เรียบร้อยแล้ว เราไปดู technical กันเลยดีกว่า โอเค กลับมาเรื่อง technical นะครับ อย่างแรกเลยก็คือดู dollar index dollar index still bear trend อยู่ก็คือ down trend อยู่นะครับอ่าก็อย่างที่ว่า daily นี่ก็คืออืม yellow แล้วกัน นี่ก็คืออ่า support นะครับ resistance เขาน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่านะ โอเค น่าจะอยู่ระหว่างนี้นะ ช่วงนี้อาทิตย์นี้น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับอ่านี่ก็คือดอลลาร์เหตุผลเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยก็อย่างที่ว่ายิ่ง stimulus package เข้ามาเมื่อไหร่เงินดอลลาร์เข้าไปอยู่ในตลาดมากขึ้นเท่าไหร่อ่าเขายิ่งจะดอลลาร์มันยิ่งจะตกมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่า supply over over supply นะโอเคอ่า go to daily นี่ก็คือ range ของเขาเนี่ยแหละ ใกล้ละประมาณนี้นะครับ ส่วนอ่ามันก็ยังอยู่ในอยู่ในกรอบนี้อยู่คิดว่าอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่าเขาจะไปที่ไหนแล้ว แล้วก็ second ก็คือ stimulus package อันที่สองเนี่ยเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ เขาจะผ่านหรือเปล่า ก็ต้องอันนี้ก็ต้องดู โอเค อันนี้ก็ต้องดูกันเอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อพวกเทรดพวก forex trade อาจจะอยู่ในกรอบนี้นะครับ ต้องไปดูว่าอ่า forex กรอบเขาอยู่ตรงไหนอ่าดอลลาร์เยนดอลลาร์ไม่ใช่ดอลลาร์เยนดอลลาร์ดอลลาร์เยนอ่าพวกยูโรอ่าออสเตรเลียดอลลาร์ยูโรดอลลาร์ Canadian dollar แล้วก็ Swiss francs นะครับ แล้วก็ pound pound dollar อันนี้ก็ดอลลาร์ pound pound dollar อันนี้ก็ไปดูกันว่ามัน range เขาอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นต้องอันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ โอเค ต่อไปเรื่องทอง ทองอ่ะตกลงมาเยอะ ตกจากอ่าสองพันเกือบสองพันหนึ่งตกลงมาอ่าพันแปดตอนนี้ก็พันเก้าแต่ตอนเนี้ยอ่าโอเค โดน โดนจริงๆ โอเคอ่าก็ประมาณนั้น เห็นแล้วอ่า support น่าตอนนี้ทองน่าจะเริ่มต้นอ่า support and resistance ตัวใหม่ นี่ก็คือเส้น support แล้วนะครับ resistance ก็น่าจะเป็นในตัวนี้ข้างบน จุดนี้แหละ ประมาณนี้แหละนะครับอทองอจุดจุด support เขาตัว scale data ประมาณพันเก้าร้อยสิบเจ็ดประมาณพันพันเก้าร้อยประมาณพันเก้ายี่สิบเนาะแล้ว resistance ประมาณ สองพันห้าสิบ สองพันเจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะครับโอเคนี่ก็คือเรื่องทองถามว่าจะขึ้นไปอีกไหม ก็คงยากอยู่แต่ขึ้นไปอาจจะขึ้นไปช้าๆ creep ขึ้นไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าจะลงมาไหมนี่ก็คือตอนนี้ support ก็น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่าเขาหยุดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ โอเคแล้วไปเรื่องน้ำมันน้ำมันไปถึงไหนแล้วคิดว่ายังอยู่ที่เดิมอยู่ น้ำมันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ uh, support resistance โอเค น้ำมันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับมันก็ยังไม่ไปไหนเพราะฉะนั้น น้ำมันก็ยัง เกาะตัวอยู่ consolidate ไม่ไปไหนนะครับถ้าจะจะน่าจะอยู่ในกรอบนี้สักนาน ประมาณนี้นะครับเอาละครับเรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมัน episode ที่สิบสามก็อยู่แค่นี้ก่อนแล้วอาทิตย์หน้าเจอกันยังไงถ้าเผื่อเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย